Good morning ก็ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ แล้วก็ จะออกไปถ่ายงานนะคะ ที่เป็นรีวิวต่างๆที่ส่งมา วันนี้วุ่นวายมากค่ะทุกคน มีหลายอย่างที่หนูต้องไปทำก็ เคล็ดลับของหนูนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ก็คือนี่ จะเอามาประคบหน้าแล้วก็ตานะคะ มันทำให้ ตาเราอะเวลาที่เราตื่นมาใช่ปะมันจะบวม มันจะแบบมีความ ตุยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราประคบเย็นไปอะหนูรู้สึกว่านะ ว่าเหมือนมันทำให้ตาดูสดใสขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยบวมนะคะ แชน ก็แต่งหน้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คือเมื่อวานเราไป ซื้อลิปสติกแท่งใหม่มา ก็อยากอวดลิปสติก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสีสวยแค่ไหนนะคะ คือหนูไปลองที่ร้านมาแล้วแบบสีแบบดีมาก นี่ เนี่ยทุกคนสวยไหม เดี๋ยวเราจะมาลองกัน อันนี้ไปเลยละกัน แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายงานกัน ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เซ็นทรัล เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ต้องเข้าไปถ่ายงานใน SOS นะคะ ซึ่ง SOS อ่ะก็จะเป็น multi-brand นะคะ ก็ จะเข้าไปข้างในกัน ตากล้องของเราค่ะ
นี่ก็เป็นลุคแรกนะคะ
Inside her new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, just what you'd expect. Inside her new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, just what you'd expect. Inside her new Balenciaga.
แบรนด์นี้ก็สวย แบรนด์นี้จะเป็นพวกเดรสนะคะ หนูแอบชอบแบรนด์นี้มาก
ทำงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันค่ะ ก็ นี่หนูเลือกชุดมานะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองก่อนนะว่าใส่ได้ไหม ชุดแรกนะคะ สวยดีนะ สีสวย คือสีนี้ใส่แล้วแบบขับผิวดีแต่ว่า หนูรู้สึกว่า หนูตัวเตี้ย เอ้ยอันนี้ดี แบรนด์เดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเป็นสีเหลืองนะ คือใส่แล้วแบบดูเพรียว อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันที่ Dragon Town นะคะ ก็เนี่ยแหละเหตุผลที่ใส่ชุดนี้มา <laughs> ค่ะ น่ารักน่ารัก เอาแบบเรียวๆ โซดาน้ำ คาเฟ่นี้นะคะ อยู่ที่ไหนนะ <laughs> อยู่ที่ Dragon Town นะคะ ก็จะเป็นแบบ ธีมแบบจีนๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม เนี่ย เป็นภาษาจีน เครื่องดื่มจีนเนาะ
มะเขือ
รสชาติเป็นไง
เหมือนน้ำอะไรไม่รู้
เหมือนน้ำเก๊กฮวย
ไม่หวาน
มันเหมือนอะไรสักอย่างอะ
ถ่ายรีวิวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราหาข้าวกินกันค่ะ เพราะว่าแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ หิวมาก เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้ โคเอ็นนะคะ
มาแวะถ่ายรูปที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่น่ารักมาก คาเฟ่อยู่ที่พัทยานะคะ ชื่อว่าซีวี นี่ signature เขาเป็นแบบรถตรงข้างหลังนี้นะคะ ถ้าใครมาคาเฟ่นี้ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปคู่กับรถนะ
นี่แหละหาด
มีจริงเลย
เขาเรียกหาดลับ
เราอยู่กันที่ชายหาดพัทยา พัทยาใต้ใช่ปะ
พัทยาใต้นาจอมเทียนซอย8
นาจอมเทียนซอย8เราแวะถ่ายกันตรงนี้นะคะ ริมทาง แสงดีมาก ทะเลทะเล มาถ่ายที่สุดท้ายและเป็นหาดลับอยู่ที่นาจอมเทียน 36 นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยไหมนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ทางลง เฮ้ยน่าจะสวยนะทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินละ มีคนอยู่ด้วย ชุดสุดท้ายของวันนี้ค่ะ พระอาทิตย์ เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกละ เห็นไหมในกล้อง
ไปอีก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  เดินไปเดินไป เดินเล่นไปเดินเล่นไป
I saw the flashes in the dark, colors on the wall, bright against the monochrome, where I felt so small.
ลาลาลา ถ่ายเสร็จแล้วทุกคน เราถ่ายกันจนแบบว่ามืดเลยอะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไปค่ะกลับบ้านกัน